อยากซ้อมโกชิปที่วิ่งได้ทุกสนามอ่ะ
โกชิป แม่ทุกสถาบันเนี่ย จะมันไม่เยอะแยะสนาม
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระสุนหน้าหีสัตว์เฮ้ย
อ่ะไม่โทษปืนอ่ะ
เฮ้ยโอ้ ไอ้เหี้ย เอ้าทำไมกระสุนมันพุ่งงั้นน่ะ โอ้พุ่งได้ทุเรศมากไอ้เหี้ย คือมันออกรอบๆตัวศัตรูเลยเว้ยมึงเคยเห็นในการ์ตูนไหมที่แบบ ที่แบบยิงยิงไปแล้วแบบพุ่งรอบตัวแต่ไม่โดนตัว ไอ้เหี้ยอย่างนั้นเลยพุ่งได้เหี้ยมากเหี้ยเฮ้ยทำไมปืนกูเป็นงั้นวะ เออปืนกูพังอ่ะใครมาพังปืนกูเนี่ย
เนี่ยแรงที่กูเล่นอยู่
เฮ้ย
A บวก A ก็ A บวกก็เล่นได้ มึงเคยเล่นโหมดนี้มาก่อนประโยชน์ออกมา ยังบอกมันปรับไม่ได้
ไม่รู้กูเข้าไปมันก็ขึ้นอยู่แค่นั้นอ่ะ มันให้กูเล่นแค่นั้นอ่ะ
หรอ
แล้ววัดกงวัดก้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไปไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ยไม่รู้เพราะอะไร
ครั้งต่อไปขึ้นมามึงกดอันซ้ายแอกดอันขวา เป็นหน้า เฮียม้าคราวนี้เดือดว่ะใส่มาลูกกันจังเลย มารุเซนสกิ
มาจากไหนอีกอะเนี่ย อืมยังจะเดินสวนทางมาอีก ไอ้เหี้ยมึงเวอร์เกินไปละไอ้สัตว์ แล้วปืนโอ้โหยิงระยะประชิดนี่ยังไม่โดนเลยเนี่ย ปืนมันเป็นที่ปืนหรือเป็นที่กูนะ โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ย มึงยิงแม่นได้ยังไงวะไอ้เหี้ยมึงเดินยิงด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห อื้อหือ จุก อะไร ทำอะไร อ้าวไอ้เหี้ยชนะเฉย มองไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เหมาะกับตัวกูในปืนเนี่ยแหละเหมาะกับกู ลูกใครน่ะ อ๋อ ไตมา พยายามรีบไปอยู่เพื่อนพยายามรีบเดินไปอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย อืมมันยิงได้ไงกันวะ ไอ้เหี้ย คือเขายิงกันเข้าหัวเข้าหัวกูนี่โดนตัวทุกนัดเลยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย เออไม่ใช่วันของกู แต่วันไหนเป็นวันของกูมึงเจอกันสัตว์ ตั้งแต่เลิฟไลท์เลยไอ้เหี้ย